สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาชม
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับ
การประกวดกระบองเพชรนะครับดูครับ ผมจะให้ท่านดูทุกๆต้นเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ในงานพฤกษาตะวันออกจังหวัดชลบุรีนะครับดู อันนี้คือต้นที่
ที่รับแทน
ไม่ได้รางวัลนะครับ
บางแสนบอนไซเลย
ยังสวยขนาดนี้เลยท่านดู
รับแทนบางแสนบอนไซเลยนะครับ
เห็นไหมครับ
ต่อไปเป็นบางแสนบอนไซนะครับ
เดี๋ยวดูต้นที่ได้รางวัลนะครับเดี๋ยวเรามาดู ไอ้ต้นที่ไม่ได้รางวัล เรียกว่ากรรมการนี่ต้องงงแน่เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วดูนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าของกำลังเอากลับไปกันแล้วนะครับ มาไม่ทันนะครับโอ้โหแต่ก็ได้ดูพอสมควรเลยนะครับดูครับ ท่านดูพันธุ์ต่างๆแปลกประหลาดนะครับดู เห็นไหมครับ
สวนเคทีครับสวนเคทีอยู่ไหมครับ
สวยทีเดียวเลยครับเดี๋ยวนี้กระบองเพชร
สวนเคทีอยู่ไหมครับ
มีอะไรที่
น้องรับแทนเลย
เรียกว่าแปลกประหลาด ทีเดียวเลยนะครับดูข้างบนดู คล้ายๆหิมะเลยฮะ ไม่ใช่นะครับดู ครับสวย อย่าบอกใครเลยนะครับ เดี๋ยวนี้การปลูก ต้นไม้นะครับ มีอะไรแปลกๆดีนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมงามแค่ไหนท่านดูเนี่ยดูสิครับ
กราบขอบพระคุณนะครับหัวหน้าสำนักงานสภาเกษต
งดงามนะครับงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ
รกรจังหวัดชลบุรีมากนะครับขอบพระคุณครับ
นี่เจ้าของเขาปลูกนะครับสวยงามเลยครับ นี่เป็นเบอร์นะครับเบอร์ เจ้าของต่างๆก็กำลังนำกลับไปแล้วนะครับ เพราะว่าเรามาหลังจากที่ประกวดเสร็จแล้วนะครับดูครับ บางอันก็ไม่มีหนาม เบอร์เยอะนะครับตั้ง
ครับตอนนี้ขั้นตอนในการมอบรางวัลของจากสวนในฝัน
300 กว่า ดูสิครับ สุดยอดเลยนะครับท่านดูและดูอันนี้สิครับ
ผู้ที่ได้รางวัลเหรียญทองแดงก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โดยได้รับเกียรติจากหัวหน้าสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีนะครับ
เห็นไหมครับแปลกแปลกนะครับต้นไม้เดี๋ยวนี้
มามอบเหรียญทองแดงให้กับผู้ที่
กระบองเพชรนะครับดูครับ
จับสวนได้รับเหรียญทองแดงนะครับส่วนผู้ที่เข้ารอบเราก็จะมาอะไรครับโล่รางวัลพระราชทานในวันที่
ดูนะครับ
25 นั่นเอง
ลายตาไปหมดเลยครับดู
ส่วนการประกวด
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่านะครับ
ร่วมไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ ต้นที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมคือถ้วยพระราชทานก็จะได้รับพระราชทานในวันที่
เนี่ยท่านดูแปลกประหลาดเลยนะครับดูครับ
20 นะครับที่พร้อมกับพิธีเปิดสนามนะครับช่วง 5 โมงเย็น
กระบองเพชรนะครับ โอ้ยหลาย
และส่วนเหรียญทองทั้งหมด 8เหรียญก็
ก็บอกเป็น หลายร้อยสายพันธุ์เลยนะครับดู
ท่านนายก สมาคมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออกได้มอบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเหรียญเงินเหรียญทองแดงก็ได้มอบไปแล้วนะครับ
เห็นไหมครับท่านดู อันนี้ที่ 3ก็คือได้ที่ 3 นะครับ อันนี้ที่ 2 ก็คือได้ที่2นะครับ
ก็ถือว่าวันนี้ วิธีการ ในการจัดงานของพฤกษาตะวันออกนั่นเองก็เริ่มเดินมา
ผมว่าดูไม่รู้นะครับว่าอันไหนจะสวย
ถึงช่วงท้ายนะครับ
เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับดูครับ
ก็ ในช่วงที่กิจกรรมที่จัดเอาไว้ นะครับ
อันนี้เหมือนสับปะรดเลยแล้วมาดูฝั่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ จะมีการ จัดอบรมนะครับอบรม
โอ้อันนี้หนามเยอะนะครับดู
การจัดดอกไม้สดนะครับดอกไม้สดก็มี2รอบเช่นเดียวกันนะครับ2 รอบ
เห็นไหมครับพันธุ์ต่างๆแปลกประหลาดดีนะครับ
คือรอบแรกเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึง
แล้วมาดูอันนี้นะครับ
12:30 น.เริ่มอบรมตอนบ่ายโมงนะครับถึง รอบที่2นะครับเริ่มลงทะเบียนบ่าย2 โมงครึ่งถึง 14:30 น.
สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ปุ่มปั๊มอุ้ยอันนี้แหลม
แล้วก็เริ่มอบรมช่วงเวลา
อันนี้ก็
15 นาฬิกาถึงบ่าย 3 โมงนั่นเองนะครับนี่คือการอบรม
สวยงามทีเดียว อันนี้เป็น
ทุกอย่างมีหมดนะครับมีหมดมีเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ
ครอบครัวเลยนะครับ
มีเพื่อการสนับสนุนท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับผู้ใดสนใจมีความสนใจจะส่งกับผู้สีที่สวยงามของท่าสูง
นี่ครับ อันนี้เหมือนสับปะรดเลยนะครับสวยงาม แล้วดูอันนี้สิครับ อันนี้ก็เป็นต้นเป็นกิ่งเลยนะครับดูครับ
ทางสูงสั้น มันก็ประกวดได้นั่นเองนะครับตรงนี้ ครับฝากทุกท่านด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
นี่กระบองเพชรแต่มีดอกนะครับดูครับ
ก็ ลำดับต่อไปพิธีการก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินนะครับเดินที่จ
เห็นไหมครับอันนี้ก็แปลกนะครับ ดูครับ
ะขอข้อมูลร้านค้าต่างๆแล้วก็จะขอเครื่องมือในการจอดรถในแต่ละร้านค้านะครับ
ดูต้นนี้ฮะ ต้นนี้ดูใบเหมือนใบโพเลยเห็นไหมครับดู
ว่า ควรจะไปจอดที่ไหนอย่างไรนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากๆครับในช่วงนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไอ้เลข 3 นะครับ ท่านชมนะครับ เลข3คือได้ที่3นะครับ เราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าอะไรสวยไม่สวย เพราะเราอยู่นอกวงการนะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับดูครับ ท่านดูงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ ดูครับ และดูอันนี้สิครับโอ้โหแหลมแหลมแปลกประหลาดดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านดู กระบองเพชรสายพันธุ์เยอะจริงๆเลยครับ โลกมนุษย์เรานี้ดีนะครับ ได้ดูดอกไม้สวยๆ ธรรมชาติให้ประโยชน์เราอย่างยิ่งนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องรักธรรมชาติ แปลกนะครับ ดอกไม้สีสันสวยงามทีเดียวเลยดูครับ นี่เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้โอ้เจ้าของเขานำกลับไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราดูไม่ทันนี่ดูดอกนี้สิครับ เล็กๆน่ารักดีเห็นไหมครับ อันนี้เหมือนฟักทองเลยนะครับ ดูครับ อันนี้ก็งามนะครับ งาม งามมากเลยนะครับ ดูครับ ท่านเอาไปปลูกกันหน่อยไหมครับ ดูครับ โอ้โห นี่ครับ สวยงามทีเดียวเลย แล้วดูอันนี้สิ อุ้ยดูมันยังตะปุ่มตะป่ำ อันนี้ก็ดูท่านดูก็จะงงนะครับ ว่ามี สายพันธุ์ต่างๆ แปลกประหลาดดีนะครับ ดูครับชมนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหอันนี้น่าจะ พันธุ์เดียวกัน ประเภทเดียวกันนะครับจึงมารวมอยู่ที่เดียวกัน ท่านดูสวรรค์บรรจงสร้างจริงๆเลยเห็นไหมครับ มันเหมือนคนมา แต่งเติมแต่งอันนี้ใหญ่แล้วก็ลงมาเล็ก เห็นไหมครับโอ้โห เหลือเชื่อนะครับธรรมชาติ สุดยอดจริงๆเลยนะครับดู มาดูอันนี้สิครับ เห็นไหมครับโอ้โหงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ อันนี้ผมกลัวเพราะเป็นหนามนะครับ ดูอันนี้สิครับ แล้วดูอันนี้สิครับโอ้โหมันอยู่เป็นกลุ่มเลย น่าจะเป็นครอบครัวแล้วครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับสุดงามเลยนะครับดูครับ เห็นไหมครับเขียวๆสวยมากเลยแล้วดูอันนั้นก็เป็นเม็ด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 อยู่นะครับ สายพันธุ์ต่างๆเลยเยอะเลยนะครับดูครับ แล้วดูอันนี้สิครับยึกยักยึกยัก อันนี้ก็ มันก็แปลกนะครับ แต่อันนี้สีสวยนะครับดูอันนี้สีสวยมากเลยดูครับ เห็นไหมครับสีมันน่ารับประทานจริงๆเลยเห็นไหม อันนี้เหมือนฟักทองเลยครับท่านดูอันนี้ น่าจะพันธุ์เดียวกันนี่ คล้ายๆคล้ายๆฟักทองนะครับดู อันนี้ก็แหลมแหลม มาดูอันนี้นะครับดูอันนี้ อันนี้น่าจะกระบองเพชรนี่ได้ที่สองด้วยนะครับดูครับ มาดูกิ่งนะครับ โอ้สุดยอดเราไปดูที่ได้รางวัลดีกว่านะครับ นี่นะครับอีกเยอะแยะเลยนะครับท่านดู โอ้โหงดงามมากเลยนะครับที่ผมดูนี่ลายตาหมดเลย มันไม่ซ้ำแบบเลยนะครับดูครับ อันนี้ก็ อันเล็กๆนี่ลูกของอันนี้นะครับอันนี้ได้ที่สองด้วยนะครับหมายเลขสองคือได้ที่สอง อันนี้เลขสามก็คือได้ที่สามนะครับดูครับ เห็นไหมครับดูแปลกไหมครับท่านชมดู อันนี้ดูสิครับ อันนี้ได้ที่สองเช่นเดียวกันนะครับ เราดูไม่เป็นนะครับว่าอันไหนสวยไม่สวยผมว่ามัน สวยทุกต้นเลยนะครับท่านดู นี่ท่านดู แล้วดูอันนี้นะครับอันนี้มันสี ขาวใสๆอันนี้คือ ตระกูลนะครับ
ฮัลโหล
กระบองเพชรนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับท่านใดที่เดินไปเดินผ่านไปผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินมางานพฤกษาตะวันออกครั้งที่
งดงามยิ่งนักเลยนะครับ อันนี้สีแดงสวยงามมากเลยนะครับ
นะครับ เยี่ยมชมสินค้าเยี่ยมชมร้านค้าแล้วอย่าลืมแวะอุดหนุน ค้ากันเยอะๆนะครับเยอะๆนะครับ
เห็นไหมครับ
ก็มีผักหลากหลายให้เลือกนะไม่ว่าของกินของใช้ของประดับบ้าน
แต่ละพันธุ์แปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับดูสิครับ
ต้นไม้สวยๆของใช้ในสวนในอะไรนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลก็มีนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร
คือเขาประกวดไปแล้วนะครับแล้วก็รับรางวัลไปแล้วด้วยนะครับดู
ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้ดองจากล็อก33นะครับอยู่ล็อก33 หน่อไม้ดอง
ถ้านี่โดนตัดครับโดนตัดนั่น
ของดองธรรมชาติไม่ต้องกลัวเรื่องสารบอแรกซ์ไม่ต้องกลัวเรื่อง
พันเขานะครับ มาดูอันนี้สิครับ
อะไรต่างๆเลยเราการันตีนะครับเพราะปีที่แล้วผมก็ซื้อไปรับประทาน
อันนี้ดูนะครับ
แต่ปรากฏว่าแม่ค้าเขาให้นะครับเขาเกรงใจเขาสงสารพิธีกรเขาเลยให้เขาไม่เอาเงิน
เห็นไหมครับพันธุ์ต่างๆมันก็แปลกประหลาด
นะครับก็อร่อยมากเลยนะครับหน่อไม้ดองธรรมชาติ ไม่มีบอแรกซ์ไม่มีอะไรเลยนะครับ
แล้วดูอันนี้สิครับโอ้โหแปลกดี
จากปราจีนบุรีนะครับปัจจุบันนี้ป้ายอยู่ล็อก 33นะครับอยู่ใกล้กับร้านไททันนะครับไททันนี่ก็อุดหนุนได้นะครับ
สวยงามจริงๆเลยนะครับ เขาบอกว่า น้ำนี่ใช้เยอะไม่ได้ด้วยนะครับ
น่าสงสารเจ้าของน่าสงสารมากไททันร้านนี้เจ้าของน่าสงสารมากไม่มีเวลาไปดูแลร้านนะมามีเวลามาช่วยงาน
อันนี้ก็กระบองเพชรนะครับดูครับ
นะครับก็สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ ไม่ใช่ร้านไทยที่ไหนนะครับ
สุดยอดเลยนะครับ
ก็ช่วยกัน
ดูประชาชนมา
หลายๆร้านนะครับไม่ว่าจะเป็น
ชมงานพฤกษาตะวันออกเยอะเลยนะครับ
พวกสับปะรดสีบัวสีต่างๆพวกมะละกอของที่มีการเป็นเขาเรียกว่าพันธมิตรกับ
มาดูนะครับ เดี๋ยวไปดูรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ นี่นะครับไอ้ที่เลขหนึ่งก็คือรางวัลที่หนึ่งนะครับดู
สภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีนั่นเองก็เอามา
เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านฟังนะครับ
ร่วมออกบูธเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ฝากทุกท่านด้วย
รางวัลเหรียญทองการประกวด
แล้วสินค้าโอท็อปของชลบุรีก็มีเยอะแยะ
กระบองเพชรและไม้อวบน้ำ
นะครับท่านสามารถเลือกดูได้ว่าร้านไหนยังไง
พฤกษาตะวันออกครั้งที่
นะครับ ของสายมูก็มีสายมูนะครับสายมู
17 ซึ่งผมไม่รู้นะครับไม้อวบน้ำคืออะไร
มีเยอะแยะอาหารการกิน
มันคือแต่ละพันธุ์ที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ไก่ทอดสมุนไพรไก่ทอดพริกไทยดำ
ตรงนี้คือได้รางวัลที่หนึ่งหมดเลยนะครับดูครับ
ผมยังไม่เคยดูนะผมแค่มองผ่านๆแล้วก็
อันนี้ก็ที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ
เครื่องมืออุปกรณ์ทางด้านการเกษตรนะครับมีดที่เอาไปตัดเครื่องแค่ตัดแต่งกิ่ง
มันเป็น แต่ละสายพันธุ์ที่ได้ที่หนึ่งนะครับท่านดู
นะครับ กุหลาบดอกไม้สวยงามกุหลาบสวยๆนะครับไม้ประดับ
นี่ก็ที่หนึ่งนะครับดูอันนี้ก็ที่หนึ่งนะครับ
ไม้สวยๆไม้ด่างไม้ อะไรมีเยอะแยะเลยนะครับ
แต่ละสายพันธุ์ของเขานะครับ
และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะครับ
และนี่ก็ที่หนึ่งนะครับ
หน่อไม้ดองธรรมชาตินะครับล็อก33
สวยงามนะครับ
ไม่แพงที่นี่นะครับถูกมากๆนะครับโลนึงไม่กี่บาทเอง
นี่ก็ที่หนึ่งของสายแต่ละสายพันธุ์
ท่านกินได้เป็นปี นะครับกินทีไรกินได้เป็นปีเลย
สวยมากเลยนะครับ ที่หนึ่งนะครับนี่ที่หนึ่ง
ครับฝากทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยว
นี่ก็ที่หนึ่งนี่นะครับ
มีโอกาสผมจะไปเดินสัมภาษณ์แต่ละร้านแต่ละล็อกนะครับเก็บข้อมูล
นี่ก็ที่หนึ่งอีกนะครับ
อันนี้แชมป์
ไว้ช่วยในการประชาสัมพันธ์ให้
ฮะ
อันนี้ได้ถ้วยพระราชทาน
กับร้านค้าของท่านด้วยนะครับตรงนี้
ว่าไงนะฮะ
อันนี้ได้ถ้วยพระราชทาน
ก็
มีอันเดียวที่ได้
มีอันเดียว
อีกสักพักหนึ่งนะช่วงนี้เดี๋ยวผม
อ๋
เหรียญทอง 8อันแต่อันนี้
ก็จะเริ่มเดินเพราะมีเวลา
อ
ได้ถ้วย
ว่างในการที่จะกิจกรรม
อ๋อนี่ได้ถ้วยพระราชทานของพระเทพ
ของแต่ละวันเสร็จแล้วนะครับตรงนี้
อย่างนี้เราดูไม่รู้ว่าอันไหนสวยไม่สวยนะ
ครับก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับฝากอุดหนุนกันนะครับ
เราดูไม่เป็นอ่ะ
ให้มาเยี่ยมชม